เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องเมียคืนเดียวในห้องหอ แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta มันจะดีหรือพี่แก้ว จันเจ้าในชุดเพื่อนเจ้าสาวเอ่ยถามพี่สาวที่ยังอยู่ในชุดเจ้าสาวอย่างไม่สบายใจ แก้วกัญญาส่งเสียง ชิพร้อมกับใช้นิ้วชี้จ่อปากของตนเอง อย่าเสียงดังไปสินางจัน เดี๋ยวคุณจอมเทพก็จับได้หรอก แก้วกัญญาคอนน้องสาวอย่างประหลักประเหลือก พลางให้ระแวง ถึงเจ้าบ่าวที่ยังรอให้เจ้าสาวของเขาออกไปด้านนอก เพื่อที่เขาจะได้ร่วมพิศวาสอย่างที่เขารอคอยมานานแสนนาน ทว่าแก้วกัญญาเคยมีสามีมาก่อน แต่แม่สั่งให้ทุกคนปิดปากเงียบเอาไว้ กรรมเวรถึงได้ตกมาอยู่ที่จันเจ้า สาวใสใบหน้าหวานที่ยังคงบริสุทธิ์ผุดผ่อง แต่เพราะแก้วกัญญาเคยช่วยเหลือเกื้อกูลตน ซึ่งเป็นน้องต่างมารดา จนรู้สึกว่าเธอเป็นหนี้ชีวิต จันเจ้าถูกขอร้องให้ทำหน้าที่แทนในคืนเข้าหอ เธอจึงไม่สบายใจ ก๊อกก๊อกก๊อก น้องแก้วจ๋า ต้องการให้พี่ช่วยหรือเปล่าจ๊ะ แก้วกัญญาถึงกับสะดุ้งเฮือกก่อนจะรีบขยับตัวเข้าไปใกล้บานประตูห้องน้ำ แล้วตะโกนส่งเสียงตอบ ไม่เป็นไรค่ะพี่จอม แก้วช่วยตัวเองได้สบายมาก พี่จอมปิดไฟรอนอนบนเตียงได้เลยนะคะ เพราะแก้วเป็นคนขี้อาย พี่จอมก็รู้ เธอส่งเสียงออดอ้อนออเซาะทำให้จอมเทพรีบรับคำในทันที พอได้ยินเช่นนั้นแล้วจึงหันมาหาน้องสาวที่กำลังยืนตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว เธอไม่เคยต้องมือชายใด ไม่เคยเรียนรู้เรื่องบนเตียง แต่เพราะคำว่าบุญคุณ เธอถึงต้องสมสารยอมทำตามคำขอของพี่สาวแบบนี้ แกได้กินยามาหรือเปล่านะวันนี้ เธอพยักหน้าตอบรับ คำว่ากินยาหมายถึงยาคุมกำเนิด พอรู้ว่าจะต้องเข้าหอกับพี่เขย แก้วกัญญาก็จัดแจงซื้อยามาป้องกันเอาไว้ ก่อนจะเกิดเรื่องบานปลายในภายหลัง ถอดชุดของแกออกสิ จะมัวมายืนทื่ออยู่ทำไมล่ะ แล้วเธอก็ทำตามอย่างที่พี่สาวบอก แม้จะกังวลใจ แต่ก็ต้องจำใจยอมทำตาม จันเจ้าสวมชุดคลุม หลังจากนั้นก็ถอนหายใจยาวๆ แก้วกัญญา ฝืนยิ้มด้วยความริษยา เพราะน้องสาวต่างมารดาดีกว่าตนเองทุกกระเบียดนิ้ว ทั้งรูปร่างทั้งผิวพรรณที่สำคัญยังสะอาดบริสุทธิ์ผุดผ่อง รออยู่นี่ก่อน หล่อนค่อยๆเปิดประตูห้องน้ำออกไปชะโงกดู จึงเห็นเงาอันเรือนรางของจอมเทพกำลังนอนรออยู่บนเตียง ทั้งห้องมีแค่แสงไฟจากห้องน้ำเพียงเท่านั้น ทำให้รอยยิ้มอย่างพึงพอใจ ก่อนจะดึงแขนน้องสาวออกมายืนที่ประตู แล้วผลักออกไปเพียงเบาๆ ส่วนตนเองนั้นก็ซ่อนอยู่ทางด้านหลังของประตู คุณจอมขา แก้วมาแล้วค่ะ ทนุถนอมแก้วหน่อยนะคะ แก้วยังไม่เคย จอมเทพถึงกับยิ้มกริ่ม น้องแก้วอยากได้อะไร พี่จะทำตามที่น้องแก้วร้องขอก็แล้วกันนะจ๊ะ จบคำนั้น จันเจ้าก็ค่อยๆเดินออกมาทั้งๆที่หัวใจและร่างกายไม่ค่อยสัมพันธ์กันสักเท่าไหร่ จอมเทพคือชายหน้าตาดีครอบครัวของเขาเคร่งครัดกับการร่วมประเวณี เจ้าสาวของเขาจะต้องบริสุทธิ์ผุดผ่อง และแก้วคือผู้หญิงที่เขาถูกตาต้องใจมากที่สุด แม้ว่าจะถูกติ เพราะทางฝ่ายพ่อไม่ชอบ หลังจากได้เห็นแล้วว่าดวงทั้งสองไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ แต่ถ้าลูกรักจึงยอมตามใจ จอมเทพตรงเข้าไปรวบตัวเธอเข้ามากอด จันเจ้าตัวแข็งทื่ออย่างกับท่อนซุง เมื่อเขาหอมแก้มข้างซ้ายข้างขวา ดังฟอดฟอด แล้วกอดรัดและจูบเธออย่างเร่าร้อน ราวกับว่าเขาตายอดตายอยากมาจากไหน จันเจ้าได้แต่ส่งเสียงอึกอักในลำคอ อารมณ์พิศวาสพาให้เธอแทบคลั่งกับสิ่งที่เขาสร้างให้กับเธอ เธอตกอยู่ในอ้อมแขน ด้วยอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอันเนื่องมาจากพายุพิศวาส น้องแก้วจ๊ะ น้องแก้วจ๋า พี่ขอจูบตรงนั้น พี่ขอจูบตรงนี้ มือของเขาก็จับวัดไซไปทั่วทั้งเนื้อทั้งตัวของเธอ สาวไม่เคยคุ้นแทบคลั่ง เธอไปถึงสวรรค์ครั้งแล้วครั้งเล่าเพราะจูบของเขา เผลอกรีดร้องออกมาอย่างอดใจไม่ไหว มือไม้ก็ไม่รู้จะไปเอาวางไว้ตรงไหนดี ได้แต่ปล่อยให้เขาหาความสุขใส่ตัวเองอย่างไม่จบไม่สิ้น จังหวะที่เขาล่อหลอกให้เธอตายใจ เขาก็กลายเป็นเจ้าของของเธอโดยสมบูรณ์ เวลานั้นจันเจ้าแทบจะเป็นบ้า จอมเทพร้องคำรามอย่างลำพองใจ ว่าข้านี้ได้ครอบครองสาวพรหมจารี จังหวะนั้นไม่มีใครสนใจใครอีกคน แก้วกัญญาออกมายืนมองบทพิศวาสของสามีที่ถูกต้องตามกฎหมายกับน้องสาวที่เธอเกลียดที่สุดด้วยความริษยา ท่าทางนางจันมันจะมีความสุขมาก หล่อนอยากเข้าไปแทนที่เสียเหลือเกิน ไม่เคยคิดเลยว่าจอมเทพจะเก่งขนาดนี้ ยิ่งมองยิ่งก่อให้เกิดความริษยามากยิ่งขึ้น หล่อนยืนดูจนบทพิศวาสของสองคนจบลง จอมเทพกอดจันเจ้าอย่างแนบแน่น และยังจูบเธอด้วยความดูดดื่ม เขาฝากรอยจูบเอาไว้จนทั่วตามประสาคนคลั่งรัก เจ็บมากไหม จันเจ้าเกือบจะตอบออกไปแล้วจึงรีบส่ายหน้า พี่จะไปอาบน้ำ จะไปด้วยกันไหมจ๊ะ จันเจ้ารีบส่ายหน้าอีกครั้ง เขาจึงจูบเธออย่างรักใคร่ เมื่อเจ้าบ่าวคืนเดียวของเธอเข้าห้องน้ำไปแล้ว แก้วกัญญาก็รีบตรงดิ่งเข้ามาช่วยให้จันเจ้ารีบแต่งตัวออกจากห้องหอของหล่อนทันที จันเจ้าลุกขึ้นยืนด้วยความทุลักทุเล แต่ไม่นานแก้วกัญญาก็รีบพาเธอออกไปส่งที่นอกห้อง แล้วเข้ามานอนแทนที่ของน้องสาว เมื่อจอมเทพกลับมาจากห้องน้ำทุกอย่างก็เป็นปกติ จันเจ้ากลับมาที่ห้องพักแขกในคฤหาสน์ของจอมเทพอย่างเจ็บปวด เลือดของเธอยังคงไหลซิบ และเธอรู้สึกไม่สบายตัวเลย พอเตรียมตัวจะเข้าไปอาบน้ำจึงเห็นร่องรอยที่เขาได้ทิ้งเอาไว้ถึงกับตกใจ เขาช่างร้อนแรง ฝากรอยจูบเอาไว้แบบเต็มพิกัด แบบนี้แล้วเธอจะทำอย่างไรได้ จันเจ้าไม่ได้เตรียมยามาด้วย และเธอรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวราวกับจะเป็นไข้ ต้องอดทนรอจนถึงเช้า เธอสมไข้เกือบจะลุกไม่ขึ้น ต้องโทรศัพท์บอกให้แก้วกัญญาเอายาแก้ปวดลดไข้มาให้ เพียงไม่นานสาวใช้คนหนึ่งก็นำยามาให้กับเธอ และนำข้าวต้มมาเสิร์ฟให้ถึงในห้องนอน ส่วนแก้วกัญญา กลับนั่งออดอ้อนออซ้อสามีอยู่ที่โต๊ะอาหารกับเขา น้องแก้วเป็นอย่างไรบ้างล่ะ บัว จอมเทพเอ่ยถามสาวใช้ บัวมีท่าทางแปลกๆ ไม่ค่อยดีเลยค่ะ แต่กินข้าวต้มแล้ว กินยานอนพัก น่าจะดีขึ้นนะคะ บัวได้แต่มองเจ้านายคนใหม่ด้วยความแคลงแคลงใจ จันเขาไม่เป็นอะไรหรอกค่ะคุณจอม เขาหันมายิ้มให้ภรรยา บอกแล้วไงจ๊ะว่าให้เรียกว่าพี่จอม ดื้อจริง เธอทำหน้าออดอ้อน ค่ะ พี่จอมขา คู่รักข้าวใหม่ปลามัน รีบเก็บกระเป๋าไปสวีทหวานที่ชายหาดแสนสวย พวกเขาต่างมีความสุขกับการดื่มและการร่วมรัก แม้ชายหนุ่มจะรู้สึกตะขิดตะขวงใจ เพราะคืนแรก คืนเข้าหอกับคืนนี้ทำไมมันช่างแตกต่างกัน คืนนี้แก้วกัญญาคือตัวแม่ หล่อนเก่งทุกท่าช่วยเขาได้ทุกทางผิดกับคืนแรกที่ทำอะไรไม่เป็นเลย แม้แต่กอดก็ยังไม่กล้า แถมขนาดยังเกินมือ ไม่เหมือนคืนเข้าหอ เขาแค่สังเกตว่าแก้วกัญญาน่าจะไปเสริมหน้าอก แต่ทำไมคืนแรกมันช่างผิดกับตอนนี้แม้แต่กลิ่นหรือรอยจูบไม่มีเลยแม้แต่หนึ่งรอย แต่ในเมื่อตนเองเลือกที่จะรักแก้วกัญญาแล้ว จึงมองข้ามสิ่งนั้นไป เขาเพียงต้องการความสุข และแก้วกัญญาก็หามาให้เขาได้ ทั้งคู่ต่างหาความสุขให้แก่กันและกัน ต่างกับจันเจ้าเธอกลับบ้านทั้งที่ยังรู้สึกสมไข้ สุดท้ายเธอต้องไปนอนที่โรงพยาบาลโดยมีเพื่อนสนิท เป็นคนพาเธอไปหาหมอเพื่อรักษาอาการติดเชื้อในกระแสเลือด ร่างกายของจันเจ้าไม่ค่อยแข็งแรงมาแต่ไหนแต่ไร พอเจอบทรักหนักๆเข้าจึงเจ็บระบม แต่ที่ถือว่า เธอได้ทำตามคำขอของแก้วกัญญาสำเร็จแล้ว จันเจ้าได้กลับมาพักที่บ้าน โดยไม่ยอมบอกกับใครเลยว่าเธอกำลังป่วย ทั้งพ่อและเมียใหญ่ของพ่อก็ไม่เคยถาม เมียใหญ่ของพ่อคือแม่ของแก้วกัญญา หล่อนเกลียดเธอ เพราะเธอคือลูกของเมียรอง แม้จะยอมให้สามีมีเมียรอง แต่สำหรับหล่อนก็ยอมรับแค่ต่อหน้าสามี แต่ในความเป็นจริงแล้ว จันเจ้ากับแม่จะโดนกดขี่ข่มเหงมาโดยตลอด ตอนนี้แม่ของเธอได้เสียชีวิตไปแล้วจึงเหลือแค่จันเจ้า ที่ยังเป็นขวากหนามในชีวิตของกัญญาและแก้วกัญญา เมื่อมีโอกาสหาทางเอาคืนได้ จึงจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อความสะใจของทั้งคู่ และเพราะพยัคฆ์หมอก พี่ชายของจันเจ้าอายุเท่ากับแก้วกัญญา เป็นที่รักใคร่และเป็นความหวังของพ่อ ซึ่งเป็นลูกชายเพียงคนเดียวได้ดังใจพ่อทุกอย่าง ก็ยิ่งทำให้นางกัญญาที่ไม่สามารถมีลูกชายให้ได้ จำเป็นต้องยอมถอย ว่าไงล่ะเรา พี่ได้ข่าวมาว่าเราป่วยต้องนอนโรงพยาบาลไม่ใช่หรือ เป็นอะไรหรือเปล่าล่ะ พยัคฆ์หมอกถามน้องสาวขึ้นมา เมื่อมาถึงโต๊ะอาหาร จันเจ้ารีบเงยหน้ามองพี่ชาย ท่าทางของเธอดูเหรอหรา พี่หมอกรู้ได้ไงน่ะ ก็เพื่อนพี่เป็นหมออยู่ที่นั่นน่ะสิ เธอหลบตาพี่ชายพลวัน ก็แค่เป็นไข้ ไม่มีอะไรหรอก พยัคฆ์หมอกท่าทางแปลกๆ เขาดูก็รู้ว่าน้องสาวกำลังโกหกอะไรบางอย่าง ใหญ่จัน พยัคฆ์ผู้เป็นพ่อเริ่มจ้องมองดูคู่พี่น้อง จัน ทำไมไม่ตอบพี่เขาไปตรงๆล่ะ เธอจึงลุกขึ้นยืน ก็ตอบแล้วนี่นาพี่หมอกอ่ะ จันจะรีบไปธุระ นึกขึ้นได้พอดี หนูไปก่อนนะคะพ่อ พยัคฆ์หมอกมองตามน้องสาวก่อนจะหันมามองแม่ใหญ่ เมียหลวงของพ่อ เจ้าหล่อน กระทำท่าทำทางเหมือนมีเรื่องอะไรในใจเช่นกัน หลายเรื่องหลายเหตุการณ์ถูกพูดต่อๆกันกลายเป็นมหากาพย์ เช่นว่าทำไมชุดของเพื่อนเจ้าสาวจึงไปอยู่ในห้องหอเสียได้ ทำไมจันเจ้าจึงมีรอยจ้ำคล้ายกับรอยจูบ ทำไมคนรับใช้จึงเห็นจันเจ้าวิ่งออกมาจากห้องหอ จากเสียงซุบซิบของคนรับใช้ทำให้นายหญิงของบ้านเริ่มระแคะระคาย ส่วนพยัคฆ์หมอก ได้พบกับจอมเทพในวันหนึ่ง ท่าทางเขาจะรักกันดีกับแก้วกัญญา เมื่อมีโอกาสได้คุยกันเป็นการส่วนตัว ทั้งสองกลับได้พูดกันถูกคอในเรื่องของธุรกิจ แต่พอเริ่มเมาได้ที่ จอมเทพก็เริ่มเอ่ยชมแก้วกัญญาว่า เธอคือผู้หญิงที่มีความบริสุทธิ์ผุดผ่อง เขารักและเทิดทูนเธอมาก วูบหนึ่งพยัคฆ์หมอกเกิดความสงสัย เพราะเขาเองรู้อยู่แก่ใจว่าแก้วกัญญาเคยมีสามีเป็นตัวเป็นตนมาก่อนแล้ว แต่ทำไมจอมเทพถึงได้พูดแบบนั้นออกมาได้ หรือว่าวิวัฒนาการสมัยใหม่มันสามารถทำให้แก้วกัญญากลับมาเป็นสาวเวอร์จิ้นอีกครั้งหนึ่งได้ เวลาผ่านไปเพียงไม่นานเท่าไหร่ ความหลงใหลในตัวของภรรยาก็ชักนำให้ทั้งคู่พากันไปเที่ยวที่ต่างประเทศ ที่นั่นแก้วกัญญาได้พบกับหนุ่มไทยอีกคน ซึ่งจอมเทพไม่เคยรู้เลยว่าชายคนนั้นก็คืออดีตสามีของภรรยานั่นเอง สองคนนั้นส่งเสียงด่ากัน เสียงดังลั่น แต่พอเขาเข้ามาใกล้คิดจะไปช่วยเหลือภรรยา แก้วกัญญากลับวิ่งมาหาเขาและดึงเขาไปที่อื่นทันที พอเขาถามว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร หล่อนกลับตอบเขาว่าผู้ชายคนนั้นเป็นเพียงคนบ้า เขาเองก็ไม่อยากจะเชื่อ แก้วกัญญาหมดอารมณ์จะเที่ยว ทั้งสองต้องตีตั๋วกลับมาพักที่บ้านของตนเอง ทำให้จอมเทพได้พบกับจันเจ้า หญิงสาวกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่สวนเพราะใกล้จะสอบเต็มที เธอใกล้จะจบปริญญาโท บรรยากาศยามเย็นมีลมพัดเบาๆทำให้จอมเทพรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง เขาได้กลิ่นหอม กลิ่นที่เขาชอบ มันเป็นกลิ่นที่คุ้นจมูกเหลือเกิน เขาต้องเป็นบ้าไปแล้วแน่ๆ เพราะเขาเดินเข้าไปหาจันเจ้าเพื่อดมกลิ่นน้ำหอมนั้นที่ยังคงติดตรึงอยู่ไม่เคยคลาย เสียงลมหายใจทำให้หญิงสาวถึงกับสะดุ้งเฮือก ก่อนจะหน้าซีดเมื่อเห็นว่า พี่เขยได้มายืนอยู่ด้านหลังของเธอในระยะกระชั้นชิด พี่จอม เขายิ้มให้เธอ ตกใจอะไรนะ พี่ไม่ได้เป็นผีนะ จันเจ้ารีบยกมือไหว้เขาแต่ก้มหน้าก้มตาหลบตา เพราะภาพความทรงจำในคืนเข้าหอเข้ามาทำให้เธอคิดอะไรต่อมิอะไรที่มิเป็นอันควร เนื่องจากเขาคือพี่เขยของเธอ จึง ถึงแม้ว่าทั้งคู่จะเคยมีอะไรกัน แต่ก็มีแค่จันเจ้าเท่านั้นที่รู้มิใช่หรือ จอมเทพมองเธอยังไม่ค่อยเข้าใจนัก หรือว่าเขาเข้าใจไปเอง ไม่สบายคราวนั้นเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมถึงเป็นไข้ได้ล่ะ แล้วตอนนี้หายดีหรือยัง เธออึกอัก ไม่รู้ว่าจะตอบเขาว่าอย่างไรดี ยายจันเขาสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ พี่จอมขา เราเข้าไปในบ้านไปกินข้าวกันดีกว่า แก้วกัญญากอดแขนของสามีแน่น ทำท่าออดอ้อนออเซาะและดึงให้เขาเข้าบ้านกับตนเอง ส่วนจันเจ้าทำได้เพียงแค่ยืนดู ดวงตาคู่หวานแอบมองคู่รักข้าวใหม่ปลามันไปจนลับตา เธอจะไปมีสิทธิ์อะไรในตัวของเขา นอกจากทำได้เพียงแค่มอง เย็นวันนั้นจันเจ้าออกไปนอนกับเพื่อน เพราะไม่อาจทนเห็นภาพอันบาดตาบาดใจได้ เธอไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น คืนนั้นจอมเทพต้องกลับไปที่บ้านโดยไร้ศรีภรรยา เพราะมันคือคำสั่งของจารุณี มารดาของเขา เขายืนมองเอกสารตรงหน้า อย่างไม่อยากจะเชื่อเมื่อไปถึง อะไรนะแม่ นี่มันเอกสารอะไรกัน แกก็รู้ว่ามันอะไร จารุณีถามกลับ ใช่แล้ว เขาเห็น เห็นแล้วแน่ๆว่ามันคือใบหย่าระหว่างแก้วกัญญากับผู้ชายคนหนึ่ง และเมื่อจอมเทพได้เห็นรูปของผู้ชายคนนั้นเขาก็จำได้อย่างแม่นยำ เพราะผู้ชายคนนี้ที่เขาเห็นว่ากำลังทะเลาะกับแก้วกัญญาตอนที่เขาไปฮันนีมูน แต่เธอกลับบอกเขาว่าหมอนั่นคือคนบ้า แต่ที่ไหนได้ผู้ชายคนนี้คืออดีตสามี ไม่จริง เขาส่ายหน้าปฏิเสธ แม่โกหกผมแน่ๆ จารุณียิ้มอย่างเยาะหยัน ฉันเป็นแม่ของแก ฉันจะโกหกแกทำไมกันฮะ แต่แก้วเขาบริสุทธิ์ คราวนี้คำโต้แย้งของเขาทำให้จารุณีถึงงัดเอาหลักฐานเด็ดขึ้นมาแย้ง มันคือภาพกล้องวงจรปิดที่แสดงให้เห็นว่าคืนนั้นใครกันแน่ที่ลูกชายของตนเปิดบริสุทธิ์ เด็กคนนั้นต่างหากที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่เมียแก ที่แกรักนักรักหนาจนไม่รู้ว่าใครเป็นใคร และจะบอกให้ตาสว่างนะว่านางผู้หญิงคนนี้น่ะมันนอนกับฝรั่งไปทั่วตอนที่มันไปอยู่เมืองนอก แต่จอม ถ้าแกไม่หย่ากับมันแล้วก็ ฉันจะเป็นคนย้ายออกไปจากบ้านนี้เอง คอยดูฉันสิ จารุณีถึงกับยื่นคำขาดทำให้จอมเทพได้แต่ทำอะไรไม่ถูก คนอย่างจารุณีแม่ของเขามีแต่ มีแต่ลูกเท่านั้นที่รู้ดีที่สุด ลองถ้าแม่เกลียดใครแล้วก็ แม่เกลียดเข้าไส้ คนเป็นลูกได้แต่อึ้ง นั่นก็เมียนี่ก็แม่ คืนนั้นจอมเทพออกจากบ้านไปที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง เขาดื่มเงียบๆที่เคาน์เตอร์เพื่อใช้ความคิด แต่ยิ่งคิดก็ยิ่งหาทางออกไม่ได้จึงคิดหาคำตอบจากใครบางคน นั่นก็คือพยัคฆ์หมอก อีกฝ่ายงงเพราะถูกเรียกออกมาตอนเที่ยงคืน ทั้งๆที่เขาเพิ่งจะกลับเข้าบ้านและเตรียมจะอาบน้ำอยู่แล้ว จอมเทพไม่รู้ว่าจะพูดอะไรดี เขาทำท่าอึกอัก ก่อนจะตัดสินใจแล้วเริ่มตั้งคำถาม ผมมีเรื่องจะถามเกี่ยวกับแก้ว แค่เอ่ยปากพยัคฆ์หมอกก็ยิ้มเสียแล้วอย่างรู้ทัน ถามมาเถอะ คนอย่างผมไม่ชอบโกหก และแล้วทั้งคู่ก็เปิดใจคุยกันเรื่องของแก้วกัญญา คนอย่างพยัคฆ์หมอกไม่คิดเลยว่าสองแม่ลูกนั่นจะมีค่าอะไรกับตนเอง จึงบอกเล่าทุกอย่างก่อนจะรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจเมื่อคำถามของจอมเทพ ได้ถามถึงน้องสาวของเขาด้วย แล้วจันไปเกี่ยวอะไรด้วย ท่าทางของจอมเทพอึกอักเล็กน้อย ผมคิดว่าเธอเป็นคนเข้าหอแทนพี่สาวของเธอ คำพูดของจอมเทพทำให้คนฟังโกรธเป็นฟืนเป็นไฟ เขาไม่รู้ว่าทำไมน้องสาวของเขาจะต้องทำตามคำขอของแก้วกัญญา แต่สองคนแม่ลูกมักจะทำอะไรเอาแต่ใจตนเองอยู่แล้ว เขาได้ให้คำตอบทุกข้อกับจอมเทพแล้วจึงกลับมาที่บ้านพร้อมจะระเบิดลงได้อยู่ตลอดเวลา แต่ก่อนหน้านั้นพอรู้ว่าจันเจ้าไม่ได้อยู่ที่บ้านจึงไปรับมา จันเจ้าเห็นแววโกรธของพี่ชายจึงตกใจมาก พี่หมอกเป็นอะไรไปคะ โกรธอะไรมา เขาคำรามในลำคอก่อนจะหันไปถามน้องสาว เสียงกร้าว จันต่างหากล่ะ ทำไมต้องไปนอนกับพี่เขยของแกด้วย นางแก้วมันขู่อะไรแก บอกพี่มาเดี๋ยวนี้นะ คำถามของพยัคฆ์หมอกทำเอาเธอตกใจมาก พี่หมอกรู้ได้ยังไง เขาคำรามอีกรอบ ทำให้เธอกลัวจนตัวสั่น บอกมา จันเจ้าจึงสารภาพว่าเธอรู้สึกเป็นหนี้ชีวิตของแก้วกัญญาเหลือเกิน เพราะครั้งหนึ่งเธอเคยจมน้ำ และแก้วกัญญาเป็นคนช่วยเธอเอาไว้ เมื่อแก้วกัญญาขอให้ช่วยเธอจึงยอมช่วยแต่โดยดี ระยำ เขาสบถอย่างแรง ฉันต่างหากที่เป็นคนช่วยแก แต่เพราะฉันโดนแก้วบาดในวันนั้นถึงต้องไปเย็บแผลที่โรงพยาบาล <laughs> นางแก้วมันอ้างอย่างนั้นหรือ นางตัวร้าย ฉันจะเล่นงานให้เข็ด แม้จะเป็นเวลาตีสามแล้ว แต่คนจะเอาเรื่องไม่เลือกเวลา ทางบ้านจะต้องตื่นกันหมด นางตัวดี เพี้ย คนที่เพิ่งตื่นถึงกับงงเพราะถูกพยัคฆ์หมอกตบจนร่วงถลาลงไปกองกับพื้น แก แก แกตบฉัน หลังจากตั้งสติได้จึงชี้หน้าพยัคฆ์หมอก ส่วนนางกัญญารีบถลาเข้าไปกอดลูกสาวสุดที่รัก นี่มันเรื่องอะไรกัน และแล้วพยัคฆ์หมอกก็เล่าเรื่องทุกอย่างที่เขารู้ให้กับบิดาฟัง แก้วกัญญาและกัญญาไม่ยอม ไม่ยอมรับข้อกล่าวหาใดๆจากพยัคฆ์หมอก แต่มีหรือที่คนอย่างจอมเทพนั้นจะยอม ต่อมาเขาฟ้องหย่าแก้วกัญญาทันทีโดยใช้ทนายเป็นสื่อ เขาโกรธมากจนไม่ยอมให้แก้วกัญญาเข้าพบ แต่คนที่เขาอยากพบที่สุดก็คือจันเจ้า สาเหตุก็เพราะเขายังติดใจในรสสวาทในคืนเข้าหอของเขาและเธอไม่มีวันลืม แต่เพราะความละอายมันทำให้เขาไม่มีความกล้ามากพอ จารุณีจึงออกโรงเข้าหาทางพ่อ พยัคฆ์รับฟังคำจากจารุณีทุกอย่างและพร้อมจะเป็นสะพานให้กับคนทั้งคู่ได้พบกัน เพราะเขาเองก็โกรธมาก ถึงขั้นฟ้องหย่ากับเมียหลวงจอมร้ายกาจกับลูกที่อยากจะตัดพ่อตัดลูก ยิ่งนางจารุณีเอาดวงของจอมเทพกับจอมของจันเจ้ามาพูดกันแล้ว ยิ่งพบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองจึงเริ่มเปิดทางให้ ถึงขนาดพาลูกๆมาพบกันโดยไม่ให้ทั้งคู่รู้ตัว จันเจ้าตกใจมากที่ได้พบกับจอมเทพและจารุณี และจอมเทพดีใจมากที่ได้พบกับจันเจ้าเช่นกัน เขาพร้อมแล้วที่จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ทั้งคู่ค่อยๆคบหาทำความรู้จัก แต่สำหรับจอมเทพเองที่เป็นฝ่ายอดใจไม่ไหว มีโอกาสเมื่อใดเขาก็พาเธอขึ้นสวรรค์อยู่ร่ำไปไม่เคยขาด เกิดงานแต่งงานอีกครั้งหนึ่งแล้ว และคราวนี้จันเจ้าจะไม่ได้เป็นแค่เมียคืนเดียวในห้องหอของเขาทั้งนั้น แต่เธอจะเป็นเมียแต่งที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขาในชีวิตของเขาตลอดไป จบแล้วนะคะ เมียคืนเดียวในห้องหอเนาะ ก็ผิดพลาดประการใดขอกราบขออภัยด้วยนะคะ ขออภัยที่เสียงไม่ดี ขออภัยที่อาจจะมีการผิดพลาดอะไรที่ไม่ถูกใจคุณนะคะ ตาทำงานคนเดียวเนาะ มันก็มีบ้างนะที่จะผิดพลาดนะคะ ก็บวกทั้งเวลาด้วยเนาะ เพราะว่าตาก็ทำงานคนเดียวนะคะ ก็อภัยให้ตาได้ก็อภัยนะคะ ตากลัวไม่ทันเรื่องของเรื่อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อไปนะ ตาฝากเรื่องเดิมค่ะ เรื่องผู้สนับสนุนนะคะ ตาจะได้มีรายได้ของตัวเองเนาะ ตาฝากด้วยก็แล้วกันนะคะ ที่ว่ารายได้เนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะงงเนาะ ก็คือเป็นรายได้ที่เอ่อ เป็นรายได้เสริมเนาะ เพราะว่าตามีรายได้ในครอบครัวอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าเราใช้รวมกันนะคะ เป็นกงสีเนาะ อ่า อันนี้จะเป็นค่ายาเนาะ ค่ายาที่พ่อของตาป่วยเป็นอัลไซเมอร์ ขออภัยนะคะ คนที่เคยฟังแล้ว คนที่รู้แล้วกดผ่านไปได้เลยนะคะ อ่า ตาแค่เล่าให้ฟังทำให้คนที่เพิ่งมาติดตามรู้จักตามากขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ก็ฝากด้วยกันแล้วกันเนาะ ก็รักษาคนป่วยนะคะ ตาก็ เป็นคนมีค่านะคะ เป็นคนมีค่าใช้จ่ายเยอะค่ะ ไม่ใช่อะไร ขอบคุณนะคะที่ช่วยเหลือตานะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ